สวัสดีค่ะ วันนี้เอกับทากะพาทุกคนมาเดินที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกียวมุนะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตราคาถูก ราคาย่อมเยาสำหรับแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงตามเอกับทากะเข้าไปดูเลยค่ะว่าราคาจะถูกจริงอย่างที่เอบอกไหมนะ
หอมหัวใหญ่ สามสิบบาท ค่ะ
มะเขือสีขาว คืออะไร
อ๋อ คล้ายๆมะเขือไทยจัง
ปกติที่ประมาณนี้
อ๋อ เออ จริงด้วยอ่ะ เออ เอก็เห็นครั้งแรกค่ะทุกคน มะเขือ สกัดตะกร้าโดโซ
อ่าเดี๋ยวต่อ ทำซุปดีไหม
อ๋อ เนาะ
อืม
เนี่ยทุกคนดูดิ คือแตงกวาปกติอันละประมาณแบบแปดสิบเยน แต่ที่นี่แบบ สามอันร้อยสี่สิบเก้านะคะ เวลาดูราคาที่ญี่ปุ่นต้องดูตัวเลขข้างล่างนะคะ คือเขาจะรวมภาษีอยู่ที่ข้างล่าง
สี
อืม มันม่วง มันม่วง
ว่างว่าง
อืม เยอะนะ
ว่างว่าง
ร้อยกว่าบาทค่ะ มันหวานใหญ่มาก อ้วนๆค่ะ แบบใหญ่อะ
そうこれで
เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่า ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
อืมสี่ร้อยสี่ร้อย
อันนี้ไงโกโบ
โอ้โห
โกโบนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายสุดๆไปเลยนะ หกสิบบาท
ปกติคนไทยไม่กินใช่ไหม
ใช่ ไอ้จังชอบกินชาโกโบไง
เออ
ถั่วลันเตานะคะ สามสิบบาท เอาไปต้ม อืม กะหล่ำปี ครึ่งหัวค่ะ ข้าวโพดหนึ่งฝัก อืม หกสิบบาท หน่อไม้แพงนะ แต่หน่อไม้ฝรั่งอันร้อยเยนก็มีนะ นี่ ญี่ปุ่นก็มีมะระนะคะ นี่มะระ ราคาถูกมากเลยมะระ หกสิบสองเยน ญี่ปุ่นก็มีกระเจี๊ยบด้วยทุกคน กระเจี๊ยบ หกสิบสองเยน เอาไปกินกับน้ำพริกจิ้มน้ำพริกกะปิคืออร่อยมากนะ หกสิบสองเยน เห็ดต่างๆก็ประมาณเนี้ยค่ะ สามสิบบาทนะคะ ร้อยเยน อืม เห็ด แต่ว่าอันนี้ก็จะแพงหน่อย ชิตาเกะ ชิตาเกะ สามร้อยยี่สิบเอ็ดเยนนะคะ ผักบุ้ง
สามสิบบาท
ผักบุ้งหนึ่งร้อยเยนค่ะ สามสิบบาท มาดูกล้วยกันบ้างนะคะ กล้วยก็ประมาณ หกสิบบาทค่ะ สองร้อยเยน กล้วย แอปเปิ้ลเหมือนกันนะคะ แอปเปิ้ล เมลอนค่ะ เมลอน หกร้อยยี่สิบ กว่าเยนนะคะ แตงโมขายเป็นลูกก็มีนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากกินเป็นครอบครัวลูกละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนค่ะ ถ้าแตงโมชิ้นเดียวก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เยน โมโมะพีชนะคะ สองลูก หกร้อยยี่สิบหก เยน ส้มก็หกร้อยกว่าเยน ไอ้ยังชอบอันนี้อะค่ะ
食べる買うか
ชอบนะ เรียกว่าอะไรนะ
プランプラン
เออ ลูกพลัมแต่ว่า
กินไหมเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ กลัวเปรี้ยว ไม่เอา ไม่เอา แต่อันนี้มะม่วงแพงมากเลยทุกคน มะม่วง สองพันเจ็ดร้อยกว่าเยนนะคะ มะม่วง แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ่าแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็ประมาณร้อยหนึ่งลูกละหนึ่งร้อยบาทนะ คนถ้ามาญี่ปุ่นแล้วเจอสัญลักษณ์นี้นะคะเนี่ยคันจิอันนี้แปลว่าครึ่งราคาอย่างอันนี้ ตอนนี้สองร้อยเยนก็เหลือหนึ่งร้อยเยนสามสิบบาทค่ะซาบะย่างสามสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนที่แบบหั่นไม่สวยนะคะ ก็ราคา
ข้าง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 
อืมแบบข้างๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะประมาณร้อยกว่าบาทนะ สุขภาพดีมากๆเลยเอาไปต้มซุปหรือว่าเอาไปย่างก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างตอนนี้เขาแปะลดราคาค่ะทุกคนเห็นปะ ตอนค่ะ เพราะว่าลดราคาร้อยเยน เวลาขายเขาก็จะแยกเป็นโซนๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโซนแบบว่าอาหารทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกนะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ กุ้งก็ถ้าในเกียวหมูก็จะประมาณร้อยกว่าบาทนะคะหกร้อยเยน ก็ได้เยอะ อยู่นะแบบเราที่ชอบกินเต้าหู้เพราะว่าเต้าหู้เป็นอาหารมีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็แค่สิบบาทเองทุกคนถ้าซื้อไปแพ็คหนึ่งเอาไปใส่มิโซะนะคะ
พี่จ่ายสิบบาทซื้อไม่ได้
สิบบาท ตอนนี้นะคะเอกินนัตโตะวันละหนึ่งแพ็คแล้วก็ตอนนี้นัตโตะราคาถูกมากเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นนัตโตะถูกมากแค่แบบยี่สิบบาทอะเนาะ
ใช่
เลยจะซื้อนัตโตะไปด้วยกินนะคะ
ถ้ากเอากินด้วย
โอเคเกียวหมูมาจะขายของเยอะๆใหญ่ๆนะคะ เหมือนพวกแมคโครค่ะทุกคนเพราะว่า เอ่อเกียวหมูเป็นซูเปอร์ที่ราคาถูก แล้วก็ของเขาจะขายแบบเยอะมาก ซึ่งถ้าคนธรรมดาแบบแม่บ้านทั่วไปซื้อต้องแบบ เก็บไว้กินได้นานๆได้ แต่สำหรับเอเอไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะคะ ดูดิมันแบบเยอะมาก อย่างผักดองเนี่ยร้านค้าเขาก็จะมาซื้อแบบที่นี่ไปขายนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยร้อยบาท ดูดิ เยอะจริงๆเช่นอันนี้สาหร่ายเกาหลีนะคะ ได้หลายแพ็คเลยก็ราคาหกสิบบาท นมถั่วเหลืองนะคะ ซอยมิ้ว ยี่ห้อนี้ที่ไทยก็ขายนะ แล้วก็ราคาถูกมากกล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็หนึ่งลิตรราคาถูกมากร้อยแปดสิบ เก้าเยน อืม เห็นปะชีสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบใหญ่มากสองร้อยกว่าบาทได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ในเกียวหมูนะ ชีส
うん、いいよ。はいはい。
ใครชอบกินมาม่าเกาหลียี่ห้อนี้เหมือนเอบ้างคะ ตอนนี้เอแบบชอบกินมาม่าเกาหลียี่ห้อนี้ที่สุดเลย
นี่นะใส่ชีสอร่อยนะ
อืมใช่ใส่ชีสใส่ไข่ใส่ผักนะคะ
ใช่ไหม
เอซื้อแพ็คหนึ่งราคาเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยเจ็ดสิบแปดเยนมาม่าที่ญี่ปุ่นก็ประมาณเนี้ยค่ะ แบบ
มาม่าเพลงที่สุดจ้ะ
ห้าสิบหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายยี่ห้อเยอะมากๆ มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ญี่ปุ่นแบบเยอะมาก
ทุกคนรู้จักเพยางกูไหม เพยางกูยากิโซบะ
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
ยากิโซบะ
ยากิโซบะแต่อันนี้แบบเผ็ดอ่ะอ๋อเผ็ด
ยากิโซบะ เออ
อันนี้ก็ราคาแบบไม่แพงนะ อืม นะคะ อันนี้หกสิบบาท แล้วก็อันนี้
อ่า
สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะสำหรับแม่บ้านทั่วไปบางคนก็จะชอบมาซื้อที่เกียวหมู เพราะว่าที่เกียวหมูเขาขายแบบนี้ค่ะ หมูเห็นปะหมูก็แบบจะเยอะมากกินได้นานนะคะ แช่น้ำแข็งไว้ ราคาก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะ คือไม่แพงเลย หมูสับอะไรก็มีนะ มีทุกอย่างเลยค่ะ แม้แต่ผักผลไม้นะคะ มีหมดเลย เนี่ย ก็จะเป็นมิโซะซุปแบบนี้ก็มีแบบซอสเท่าไหร่ยี่สิบกว่าบาท หรือว่าจะเป็นซอสเนี่ยค่ะสามสิบกว่าบาท ซอสสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เนี่ย ราคาถูกมาก อาหารทะเลก็มีค่ะ แค่ร้อยกว่าบาทแบบได้เยอะขนาดนี้เลยนะ อันนี้เป็นหอยที่ใส่ในสปาเกตตี้นะคะ อาซาดิหอยอันนี้แบบแกะแล้ว อันนี้นะ แบบยังไม่แกะนะคะ ผัดหอยลายได้ หรือว่าหอยแมงภู่ก็มีค่ะ หอยแมงภู่แบบนี้ก็มี ราคาแบบสองร้อยสามร้อยคือถูกมากๆเลย กุ้งน้ำแข็ง ปลาน้ำแข็งมีหมดเลย ชิ้นดูสิคะลูกชิ้น ลูกชิ้นถูกมากขายดีด้วย ลูกชิ้นถุงเบอเริ่มเลย แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเยนเองถูกมาก หรือจะเป็นแบบไก่ย่างเป็นไม้ๆแบบนี้ก็มีนะ วันนี้นะคะที่เอตั้งใจจะมาซื้ออันนึงก็คืออันนี้เลย เดี๋ยววันนี้จะซื้ออันนี้กลับไปทำกินที่บ้าน เรียกว่าโกมะดังโกะนะคะ ก็คือเอาไปทอดข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดงนะ อร่อยมากเลยคล้ายๆขนมแบบขนมไทยอ่ะ คล้ายๆขนมไทยอันนึงนะ ขนมไข่หงส์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เอชอบมากเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ โกมาดังโกะประมาณหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเอซื้ออันนี้ไปทอดกิน นี่เลยนะคะ ทุกคนเอน้องโยนะ เวลาอยากกินโรตียี่ห้อนี้ค่ะ พาตะโนโยเนาะอันเนี้ยค่ะ เอกับน้องชอบซื้อไปกินใส่นมข้นคือเป็นอารมณ์โรตีบ้านเราเลย ถูกมากแค่หกสิบบาท
えー、じゃあ見て。これ。
อ่ะมีภาษาไทยด้วย
またかこれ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 。
เอ๊ะ มะพร้าวอบกรอบยังมีเลยค่ะคุณ
うん。これこれ。
<laughs> ราคาเท่าไหร่
ราคา
อยู่ข้างหน้าไหม
โอ้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ถุงละสามสิบบาทค่ะ
อืม
อันนี้ดีมากเลยอะค่ะ เทมปุระ ผักเทมปุระ
何やろ
เออ หกสิบกว่าบาท เอาไปใส่หม้อทอดคือจบแล้วจ้า ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เทมเป้มีอ่ะ อุ้ยถ้าค่ะเนี่ยสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ
何これてて。
เทมเป้
何これ
อะแบบแบบคนลดน้ำหนักกินนะมันเป็นถั่วค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ถั่วสุขภาพดีอะเทมเป้ใช่
ใช่เหรอไม่รู้ไม่รู้ตาก็ไม่รู้
เนี่ยเห็นปะกินเทมเป้แล้วก็กินอันนี้ด้วยค่ะ
เทมเป
เนี่ยค่ะสำหรับคนลดน้ำหนักอะแค่ร้อยกว่าบาทเองได้ถุงใหญ่ขนาดนี้เลย หรือว่าจะเป็นเส้นอูด้งนะคะเนี่ย เส้นอูด้งที่ขายเป็นแพ็คเยอะๆแบบนี้ก็มีนะ ถูกมากแค่ร้อยหกสิบเก้าเยนเองค่ะ ได้เยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนองุ่นนะคะ rum raisin อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ถ้ากับอยากกินอันนี้ด้วย banana chip นะคะ แค่ร้อยหกเยน กล้วยทอด ก็แล้วอันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีของไทยขายเยอะนะ มีน้ำปลาขาย มี chilli sauce ขายนะ นี่มีซอสกะเพราด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็มี coconut milk นะคะร้อยกว่าบาท คือมาซื้อที่เกียวหมูก็จะแบบได้เครื่องปรุงไทยด้วยค่ะ เนี่ย มีเส้นด้วย เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นจันทร์นะคะ ก็ขายด้วยหกสิบบาทนะ มีอันนี้ด้วย นมอัลมอนด์นะคะ ไทยโกโก้ อุ๊ย ไอจาวันนี้ค่ะทากะสำหรับเอเอชอบน้ำมะพร้าวอันนี้ นี่ ข้างในก็มีโซนน้ำมีอะไรขายแบบหลายอย่างเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะซื้อของฝากแล้วแบบเออมาร้านเกียวหมูอะไรเงี้ย เอก็คิดว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าราคามันถูกแล้วก็ได้เยอะด้วย ขนมบางอย่างแบบในซูเปอร์ทั่วไปก็ไม่ขายนะ อย่างเนี้ย เอก็ไม่เคยเห็นในซูเปอร์ทั่วไปขายนะคะ บางทีมันจะเป็นของแบบต่างชาติมากๆที่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่ขาย มีแค่ที่เกียวหมูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ทากะเจอขนมโปรด
これいきます。大好き。
ทากะชอบมาก ชอบมาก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 เลยนะคะ
ไม่ไม่ถ้ากะคุยเห็นที่ไต
อ่าใช่ใช่ที่ไทยขายที่ญี่ปุ่นขายแค่สามสิบบาทเองทุกคน
เออ
เอาอันนี้เหรอ
อืมอืมทุกคนซื้อให้หน่อยนะ
<laughs>
โอเค
ข้าวสารที่ญี่ปุ่นทุกคนสิบโลประมาณหกร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนไป ทุกคนถูกมากคือซื้อของได้ดูดิหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกนี่อ่ะ เอจังเอาถุงผ้ามา
はいはい。
อันนี้ก็จะเป็นถุงแบบใส่อะไรที่จะแตกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ได้ของเยอะมากเลยนะทุกคน ได้ของที่แบบอืมอยากกินอย่างอันเนี้ยซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่ขาย
よかったやんな。
มีขายแค่ที่เกียวหมูนะคะ ยังไงก็ต้องเข้าเกียวหมู มะเขือเทศของทากะแค่แบบสามสิบบาทอะไรเงี้ย
豆腐สามสิบ
อืม อย่างอันนี้ด้วย <laughs> ที่อื่นไม่ขาย ขายเกียวหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy บางทีเอก็จะอย่างเงี้ยแหละ เดือนนึงก็จะแบบมาเกียวหมูบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มาซื้อขนมมาซื้อของที่แบบซุปเปอร์ทั่วไปไม่ขายนะ
はいはい。ก็เอามาตูนตัวเองด้วย
อืมป้าทากะวะ
はい。โอ้
โอเคนะคะ วันนี้เอกับทากะก็ช้อปปิ้งที่ซูเปอร์เกียวหมูเรียบร้อยแล้วนะ
はい。
ก็เอถามทากะมาแล้วว่าเกียวหมูทำไมถึงชื่อเกียวหมูแล้วก็เกียวหมูแปลว่าอะไรนะคะทากะบอกว่าเกียวหมูแปลว่า
うん。はい。
งานทำงาน
การทำงานฉะนั้นแบบ
อืม
เอ่อคนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาซื้อของเกียวหมูถ้าไปยกตัวอย่างเช่นพ่อครัวค่ะพ่อครัวที่ต้องการที่จะซื้อของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเปิดร้านอาหารเพราะว่าที่นี่ขายของเยอะใช่ไหมคะก็จะแบบมาซื้อที่เกียวหมู
อืม はいอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นแบบอาหารที่สำหรับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะ
はい
มากๆนะคะเพราะว่าราคาถูกแล้วก็ได้ปริมาณเยอะ
อืม อืม
แต่ว่าเอกับทากะไม่ไม่ไม่ได้ซื้อพวกเนื้อสัตว์เยอะเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าจะไปซูเปอร์เฮวาโดแถวบ้านอีกรอบนึงนะคะแต่ว่าวันนี้อยากจะพาทุกคนมาดูว่าเออซูเปอร์ราคาถูกของญี่ปุ่นเป็นประมาณไหนนะเกียวหมุนะก็ถ้าใครมานะคะแล้วก็แบบเดินเดินเดินเจอเกียวหมุก็ลองแวะเข้าไปเลือกของไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้กับทากะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามดูคลิปให้เราสองคนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ 業務業務ครับ ครับ ครับ ありがとうสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย